I want to go พบเจอ ต้องเขียน letter ไปถึงเธอ ชี้ดังดอกฟ้าอินเตอร์ ตัวฉัน in love in love no but you
น้องกิ๊ฟทำอะไรบ้างวันนี้
มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ
เป็นหรือเปล่าทำอะไรบ้างเนี่ย
confirm นัดกับชายคน
ไข่ชะอมทอดไข่ชะอมอ่ะเคยกินเปล่าเนี่ย
อ๋อ อ๋อเคยกินเคยกินเคยกินเนี่ยเหรอ
ชะอมชุบ
ใช่
อ๋อยอดชอบ
ไข่เจียวหรือเปล่า
ทำเป็นไข่เจียวอ่ะ
เออไข่เจียวชะอมไง
เออเก็บ
โอเค
อ่ะ
เร็ว
ทำไมเก็บไม่เป็นไง
เธอหนูเก็บไม่เป็น
เราจะทำทำไม
ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
หนูยังไม่รู้เลยค่ะ
น้อง
กวางตุ้ง
น้องฝ้ายเอาไปแกงอะไร จะไปทำอะไรเนี่ยผัดใส่ไข่
ค่ะไอ้นี่ค่ะแกงส้ม
แกงส้ม
มันมีไข่ตรงไหนพี่หนูมั่ว อะไรอันนี้ได้แล้วอันเดียวกันเนาะอันเดียวกันตะไคร้ใช้ไหมเอาไปด้วยค่ะเผื่อทำต้มยำกุ้ง
ไม่มีไข่
อันนี้เหรอ
นี่
เอาตรงไหน
ไม่บอก
บอกก็รู้สิ
ใส่ผัด อะไรก็ได้ กินได้หมดอ่ะกวางตุ้งอ่ะผัดผักกับไข่
กะเพราไข่เหรอครับ
มันมีหมู
หมูทำหมูทำอะไร
กะเพราหมูสับไง
อ๋อ
ไม่เคยกินนะดิเดี๋ยวทำให้กิน
จ๊ะ
เด็ดชะอมค่ะ
เอาจะโอมไปทำอะไร
ดมไหมพี่
โอมไปทำอะไร
มันใช่ชะอมเอาไปผัดไข่ใส่ชะอม
น้องฝ้ายอะไรเนี่ย
ชะอมค่ะ
ชะอมมันแน่ใจ เอาไปทำอะไร
น้ำพริกกะปิชุบไข่ชมทอด
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวรัดดาวเด่น คนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาช่วยทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ มาอยู่บ้านป่าคาดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่มันนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พลาเชื่อไรกินกบกินอึ่งกินแย้แมงกินูนแมงกิปมดักแด้กินแม้แต่กุจีที่อยู่ในกองขี้ควายอีกินเข้าไปได้ไง อะ หนุ่มๆมีแต่ซุมโลโซเมาแล้วข่าวแล้วโทรซิ่งมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่ ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆดาวชอบสตริงโฟร์มดก๊อปไหมอยากไปเมืองทองธานีดูอะคาเดมี่แฟนตาเซียก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปอยฝ้ายคำมอดลูกเพลงเงี้ยหมดล้ำหมดลำ
คือถ้าไข่เจียวไม่อร่อยนี่จบเลย
พี่แดงบอกว่าถ้าไข่เจียวไม่อร่อยนี่จบเลยนะคะ
เป็นไงครับ
เป็นไงคะ
โอ้โห
ดีไหมคะแม่
ก็ดีสองอย่างนะครับ
ดีสองอย่างนะพี่แดงแล้วพี่แดงเขาชิมทุกจานด้วยถามเรื่องการจัดจานอย่างแม่ว่าการจัดจานเป็นไงคะ
กินกับต้มจืด
การจัด ค่ะลูกค้า
ไข่เจียว ก็ไข่ยัดไส้แล้วก็กะเพราแล้วก็ผัด ผักค่ะ แล้วก็ยำไข่
พี่แดงเริ่มที่หมูกระเทียมนะคะคุณแม่เริ่มที่อะไรดีคะ ผัดผัก
อร่อยสุด
ผักบ้านเราเองอ๋อคุณพี่นะคะอ๋อกะเพราก็บ้านเราเอง อร่อยไหมคะพี่แดงคะอุ้ยโอเคโอเค อย่างที่หนึ่งโอเคแล้วคุณแม่เป็นไงคะ
แล้วเหรอ
อ๋อน้ำปลาใส่นิดนึงค่ะโอเค
มาสีปาก
อ้าว
บอกไปเลยค่ะ
อีกินเข้าไปได้ไงอะ
โ
ดีใจ
อยวอน
พี่แนนชนะแล้วครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ภูมิใจ
ค่ะ
เหนื่อย
ก็โอเคค่ะ
น้องๆน่ารักน้องๆน่ารักค่ะ
น้องๆเป็นไงบ้างน้องๆน่ารักกันเหรอ
ค่ะ
friendly มากเลย
แล้วด่านภารกิจต่อไปพร้อมมีความพร้อมแค่ไหน
เป็นกันเองมากเลยค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมไหม
ก็เราจะไปเตรียมตัวให้ดีที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไว้ดูที่24แล้วกันนะคะ
ค่ะติดตามด้วยนะคะ เชียร์ด้วยทีมสอง
ทีม2ค่ะ อุตส่าห์หยิบ
เป็นไงครับ
สนุกมากมาก ภูมิใจปะ
สนุกที่สุดเลยค่ะ
รู้สึกว่าผิดพลาดตรงไหนไปบ้าง วันนี้
รู้ก็ไม่ค่ะก็เต็มที่กับทุกกิจกรรมที่ทำแล้วก็คิดว่าทำดีแล้ว
แล้วด่านหน้าเป็นไงครั้งหน้า present
สู้ตายเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้คะแนนเราเป็นรองอยู่นะ
โอ้โหด้านหน้านี่จะบอกว่า ถึงจะลองแต่ก็
คะแนนคงแบบว่าไม่สำคัญเท่าความรู้สึกที่เรามีให้กัน
นี่ ไงล่ะเจ้าหัวหน้ากลุ่ม
แล้วมีความพร้อมแค่ไหนสำหรับด่านต่อไป
ก็พร้อมนะคะทำเต็มที่ที่สุด
น้องแพทว่าไงครับ พร้อมไหม
พร้อมค่ะสู้ค่ะพร้อมมากถึงมากที่สุดค่ะเพื่อน้องค่ะเพื่อน้อง
เพื่อนน้องอ้างเด็กตลอด
อาอาโย อาอาออดออดอาอาโย ออดออดอาอาอาโย อาอาออดออดอาอาโย ออดออดคอยวอนชูโกพบเจอ ลองเขียน letter letter ไปถึงเธอ ชี้ดังดอกฟ้าอินเตอร์ ตัวฉัน in love in love no but you มองมองมองฉันมอง